รสนะคะตามแบบฉบับประเพณีไทย แล้วก็ช่วงเย็นนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะ อากาศดีท้องฟ้าเปิดนะคะ เป็นใจนะคะให้เกิดวันมงคลสมรสค่ะ ช่วงเย็นนะคะก็จะเป็นงานฉลองมงคลสมรสค่ะ ระหว่างคุณตันหยงและก็คุณย่อยนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีท่านประธานในพิธี ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งเพื่อนๆสนิทนะคะที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ ทุกท่านคงอยากจะพบกับนะคะโฉมหน้าคู่บ่าวสาวในชุดราตรี และชุดสูทสากลแล้ว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวค่ะ
How to be brave? How can
ค่อยๆประคับประคองเจ้าสาวขึ้นด้านบนเวทีแล้วนะคะ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be.
น่ารักนะคะอีกหนึ่งคู่นะคะ เจ้าสาวยิ้มหวานมากๆเลย แต่ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้าบ่าวยิ้มหวานกว่านะคะอบอุ่นจริงๆ งานนี้ปรบมืออีกหนึ่งรอบค่ะทุกท่านค่ะ ก่อนจะมีวันนี้ที่ประจักษ์ก่อเกิดเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ กว่าจะได้มาพบโฉมหทัยต้องมีผู้ยิ่งใหญ่ให้เกิดมาค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นด้านบนเวทีค่ะ ขอเสียงปรบลูกๆเรียกได้ว่านะคะส่งเสียเรียนหนังสือนะคะจนกระทั่งมาถึงวันที่ลูกๆนะคะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะก็ถือได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะภูมิใจนะคะที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเจ้าบ่าวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก็ยืนฝั่งเจ้าสาวนะคะ ค่ะ <laughs> น่ารักมากๆค่ะ อันภาษาอีสานคือเป็นตาหักแท้ปรบมือนะคะ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นเลยนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่วันนี้นะคะลูกๆก็เดินทางเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนั่นเองค่ะนะคะเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะทุกท่านคะเอาละค่ะโอกาสนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ขึ้นมาด้านบนเวทีแล้วนะคะพิธีกรก็จะขออนุญาตแนะนำประวัตินะคะคู่บ่าวสาวนะคะสักเล็กน้อยนะคะเจ้าบ่าวนะคะคุณมนัสกุมแก้วหรือว่าคุณย่อยค่ะเป็นลูกชายคนโตนะคะของคุณพ่อจักรีกุมแก้วคุณแม่อุไรวรรณกุมแก้วนะคะมีน้องสาวหนึ่งคนนะคะรับราชการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนนขอค่ะปัจจุบันทำงานรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับเครื่องจักรนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณย่อยด้วยค่ะ พร้อมด้วยนะคะเจ้าสาวแสนสวยวันนี้นะคะ คุณสรัญญาคำจันทร์ค่ะ หรือว่าคนนะคะที่สาวสวยมากๆค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีกุรศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับเครื่องจักรนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวแสนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยภรรยาท่านนะคะ เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับท่านคำพูนพันพุทธค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนขอ พร้อมคุณบุปผาพันพุทธนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นด้านบนเวที เพื่อกล่าวอวยพรนะคะ แล้วก็ดื่มฉลองค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้ท่านก็ประคองคู่มานะคะเป็นคู่ตัวอย่างนะคะ ที่วันนี้นะคะเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับคู่บ่าวสาวนะคะขออนุญาตเชิญท่านด้านหน้าเลยนะคะท่านคะค่ะก็ประมาณนี้ได้ไหมคะค่ะเชิญท่านนะคะกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวได้เลยค่ะเชิญค่ะ
คุณหมอนวลชวี คุณหมอสุวรรณศรีแก้วนะครับท่าน อดีตผอ.รพ.สต.ทั้งโนนสว่างโนนค้อนะครับ ครับผมกับนายคำพูนพันพุทธนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้อนะครับ เมื่อนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ ที่จะได้มาอวยพรให้กับเสี่ยย๋อย คู่ขาอยู่ตลอด <laughs> นะครับกับน้องตันยงนะครับกับลูกหลานบ้านเฮานี่แหละ ที่เพิ่นได้ประสบความสำเร็จ ในการทำธุรกิจนะครับ ส่วนตัวของเพิ่น ซึ่งเป็นความภูมิใจนะครับจากพ่อแม่จากครอบครัวนะครับ ดีใจนะครับดีใจเป็นอย่างหลาย
อ้าว
เมื่อนี้นะครับ
ไหนเรานั่งโต๊ะไหน
เป็น งานมงคลนะครับที่ เสี่ยย๋อยเฮาเนาะกับน้องตันยง
โต๊ะนั่นบ่
ได้มีงานมงคลสมรสนะครับเมื่อเช้าผมก็มาร่วมนะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรน้ำเพิ่นนะครับถือว่าเป็นการจัดที่
โตก็มาครับ
ยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรเนาะ ในประวัติศาสตร์ <laughs> บ้านโนนสว่างหนองเม็กเฮานะครับ ที่มี คนที่ประสบ ความสำเร็จนะครับ
ทำไมก็ง้อยง้อยแดะเป็นยังไงเนี่ย
ทั้งเรื่องของ
ฮะ
ธุรกิจการงานและก็ความรักนะครับเมื่อนี้ได้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความ